สวัสดีครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ คุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณKrisana
มาพบกันต้นสัปดาห์ใหม่วันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม
อืม
คุณธีระครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อช่วงต้นปีที่แล้ว ผมเคยไปสำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองเพชร
ครับ
นั่นก็คือพระนครคีรีหรือเขาวังเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
จังหวัดเพชรบุรีนะครับจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของเขาวังเนี่ยตั้งอยู่บนยอดเขาสูงประมาณ 300 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
อืม ครับ
แต่ว่าข้างบนนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงามล้ำค่าเหลือเกิน เป็นพระราชวังฤดูร้อน สร้างมาตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 อายุเก่าแก่กว่า
ครับ
150 ปี ปัจจุบันก็เป็นโบราณสถานแหล่งท่องเที่ยวที่มีผู้คนนิยมเดินทางไปกันมากมาย ช่วงที่ผมไปเมื่อสักประมาณกุมภาพันธ์ปี 2557 ต้นปีที่แล้ว นี่ครับคุณธวัชชัยอรัญยิกผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยณขณะนั้น
อืม
พาผมไปสำรวจครับ แล้วก็ต้องยกต้องแบกต้องหามกันขึ้นทุลักทุเลครับ
อืมฮะ
แต่ก็นี่คือว่าชัยภูมิเนี่ยเรียกว่าโหดมาก
ครับ
นะครับ ปัจจุบันล่าสุดผมก็เดินทางกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเองครับ
เป็นไงฮะ
เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญใหญ่หลวงของประเทศไทย ที่พระนครคีรีครับ
เออ อืม
ดูครับ มีการติดตั้งลิฟต์ที่เรียกว่าแพลตฟอร์มลิฟต์ลิฟต์ติดผนังนะครับ
ครับ
ลิฟต์ติดราวบันได
เออ
ที่เขาใช้กันแพร่หลายในต่างประเทศตามแหล่งท่องเที่ยวตามโบราณสถานหรือแม้แต่ตึกอาคารเก่าแก่มากมายในต่างประเทศ
เออ
ดูครับ ขณะนี้กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ได้ดำเนินการติดตั้งแพลตฟอร์มลิฟต์หรือลิฟต์ไต่บันไดขึ้นไปเลยครับ
ไหนคุณศิระลองให้ดู
ดูครับสาธิตเลยครับ ผมไปทดสอบมานะครับ ยังติดตั้งไม่ 100% นะครับกำลังแล้วเสร็จครับ
เออ
ก็จะส่งมอบงานเนี่ย เห็นเจ้าที่แจ้งผมว่าประมาณสักวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเก็บรายละเอียดการดูความสมบูรณ์ความพร้อมให้มันแบบสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมโดย 100% เลยครับ
แล้วระหว่างที่เราขึ้นมาเนี่ยยังมีช่องให้สำหรับให้คนเดินได้ไหม
มีครับนี่
ก็มี เออ
เขา นำวิศวกรมาจากออสเตรีย ซึ่งเป็นคนผลิตลิฟต์นี้มานะครับจากยุโรปนะครับ
อืม
มาตรวจสอบมาเช็คแล้วเช็คอีกเพื่อจะให้สะดวกปลอดภัยแบบ 1,000,000% ครับคุณธีระครับ
ครับ
นี่ฮะก็มี2วิศวกรเนี่ยพาผมไปชมนะครับ แล้วก็ไปสำรวจนะครับนี่ฮะก็คือ หลังจาก คือทางขึ้นเขาวังเนี่ยใครที่เคยไปคงจะทราบนะครับมี2ทาง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเอาติดถนนเพชรเกษมเนี่ยก็จะมีรถรางไฟฟ้า
เออ
แต่จะขึ้นรถรางได้เนี่ยต้องแบกต้องยกขึ้นไปสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์นะครับพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยปลายทางรถรางไฟฟ้าเนี่ยก็ยังไม่ถึงบนยอดเขาวังนะครับ
อืม
ต้องเดินขึ้นบันไดชันๆอีกประมาณสัก 30-50 ขั้น ก็ต้องแบกขึ้นอยู่ดีแต่ทางด้านหลังหรืออดีตคือด้านหน้าเนี่ยคือที่ติดกับเมืองเพชรนะครับ
ครับ ครับ
ที่เขามีถนนมาแล้วก็มีป้ายพระนครคีรีเด่นเป็นสง่าเนี่ย
อืม
อันนั้นก็ให้รถขึ้นไปสมัยโบราณเนี่ยรัชกาลที่ 4 ก็ทำเป็นทางม้าทำทางม้าเดินช้างเดินเนี่ยฮะ
อืมอืม
นั่นแหละครับปัจจุบันนี้ก็มาประยุกต์ให้รถวิ่งขึ้นไปได้เกือบจะถึงยอดแต่ก็ไม่ถึงนะครับ ลิฟต์ที่ติดตั้งเนี่ยนะครับก็จะมารับทางถนนที่ขึ้นไปถึงกลางเขาวังพอดีครับ
อืม
ก็จะเป็น3ช่วงนะครับที่จะติดลิฟต์นะครับคือช่วงต้นช่วงกลางช่วงบนสุดที่เห็นในภาพนี้ฮะ
ครับ เออ
คือช่วงบนสุดเลยครับ
เออเออ
ที่จะขึ้นไปถึงตรงหอดูดาวครับ
อ๋อนี่ขึ้นไปหอดูดาวเลยเหรอ
ใช่ครับโอ้โหถือว่าเป็นความก้าวหน้าทันสมัยคนที่คิดอ่านสร้างทำเรื่องนี้
เออ
จะต้องเป็นมหาบุรุษของแผ่นดินไทยอย่างแน่นอนครับคุณธีระครับ
ครับ
ไปฟังเสียงกันหน่อยดีไหมครับทั้งวิศวกรชาวออสเตรียยุโรปที่มาช่วยตรวจสอบการติดตั้งลิฟต์ว่าสะดวกปลอดภัยมาตรฐานโลกขนาดไหนตลอดจนตัวแทนเจ้าที่จากกรมศิลปากรที่ดูแลพระนครคีรีหรือเขาวัง
อืม
เมืองท่องเที่ยวที่มีอารยสถาปัตย์ครับ
So we are talking about platform lift and how to use it best for a wheelchair driver. First step is to go with the right position onto the platform.
โอเค
So next, to take in the brakes.
โอเค โอเค
If
Second step.
you stay on, the platform lift will start to drive.
โอเค
If you stay on up button.
How many in Europe or Austria use platform lift?
Oh, for the moment, more than 10,000 people.
โอ้อันนี้ อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับ
So this system is now with a rope. This means on the top of the unit is always the drive. The drive pulls a rope, and so the platform carries up or down. I think this place is very, very nice. Also it's great that there are now platform lifts installed also for handicapped persons to reach this place. The view from here is great, so I really like it.
ปัจจุบันนี้นะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติและอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีก็ได้จัดทำ ลิฟต์นะครับสำหรับผู้นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้พิการนะครับผู้สูงอายุนะครับคนท้องหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปที่ ไม่สะดวกในการ เดินเหินด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถขึ้นมาถึงบนยอดเขาวังได้แล้วนะครับทุกคนนะครับครับสำหรับในอนาคตนะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติและอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีก็มีแผนการจะดำเนินการ สร้างห้องน้ำสำหรับคนพิการนะครับแล้วก็จัดทำเส้นทางเดินเชื่อมต่อกับรถรางไฟฟ้านะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุสามารถขึ้นมาท่องเที่ยวบน พระนครคีรีนี้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเขาวังแหล่งท่องเที่ยวดีมีอารยสถาปัตย์เย้
นั่นแหละครับ เขาวังพระนครคีรีมีอารยสถาปัตย์สำหรับคนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายแล้ว
อืม ครับ
นี่แหละครับ nothing is impossible ไม่มีอะไรจะเป็นไปไม่ได้
อืม
และโดยเฉพาะคนไทยถ้าจะทำสักอย่างทำได้อย่างแน่นอน
ครับ
ที่นี่ที่จริงเนี่ย บริษัทที่ดำเนินการติดตั้งเนี่ยเป็นคนไทยนะครับเพียงแต่ว่าใช้วิศวกรจากยุโรปมาช่วยตรวจสอบคุณภาพ
อ๋อ
ให้เกิดความมั่นใจครับบริษัทที่ไปติดนี่คือสยามนิชินเหมือนกับที่พระธาตุดอยสุเทพคุณธีระครับที่ลิฟต์นะครับลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงติดมา
ครับ
20 กว่าปีนะครับก็คนไทยนะครับอันนั้นของบริษัท
ครับ อ๋อ
OMC Sanyu Elevator เห็นไหมครับคนไทยถ้าจะทำสักอย่างทำได้และทำดีแน่นอนครับ
เออ
นี่ครับและเรื่องราวดีๆแบบนี้เราก็ต้องไปโบกธงครับเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่สถานที่แห่งนี้เป็นมิตรกับคนทั้งมวล
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับคุณภาพมาตรฐานโลกเลยครับนี่คุณดีแล้วครับ
โอ้โฮ
ฝากท่านพลเอกประยุทธ์ไปเที่ยวมานะครับนี่จะได้ไปดูไปชื่นชมกับคนไทยด้วย
ลิฟต์นี่นิ่มไหมครับนิ่มไหม
นิ่มเลยครับนี่นะฮะเหมือนกับที่หอศิลป์กทมคล้ายๆกันครับ
เออ
ตรงสี่แยก ปทุมวันนะครับ
ครับ
นี่แหละครับเขาก็ติดแบบนี้แหละครับแต่นั้นระยะสั้นอันนี้มันระยะโหแบบโหระยะยาวประมาณสักหลายสิบเมตรครับ
อืม ครับ
นี่แหละครับความก้าวหน้าของประเทศไทยและเรื่องราวดีๆแบบนี้หนังสือพิมพ์คมชัดลึกเราก็มีคอลัมน์ที่ส่งเสริมสร้างสรรค์อารยสถาปัตย์ นี่ครับทุกวันจันทร์นะครับคอลัมน์กฤษณะทัวร์ยกล้อผมก็ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับ ท่านผู้อ่านคมชัดลึกทั่วประเทศไทย ได้ชื่นชมด้วยกันว่าเมืองไทยของเราเนี่ยมีความเติบโตก้าวหน้าพัฒนา ไปก้าวไกลในเวทีโลกครับคุณธีระครับ
อืม ครับ
และเรื่องนี้ต่อยอดเช่นเดียวกันนะครับวันพฤหัสบดีนี้ตั้งแต่บ่ายโมง เป็นต้นไปจนถึงประมาณ4 โมงเย็นเราก็จัดเวทีเสวนาวาระแห่งชาติของมวลหมู่มนุษย์ล้อผู้สูงอายุผู้พิการผู้พักฟื้นสุขภาพสตรีมีครรภ์และเด็กเล็ก
ครับ
งานเสวนาวาระแห่งชาติหัวข้อโอกาสประเทศไทยกับการก้าวไปสู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนจะเป็นจริงได้แค่ไหนเพียงใด
อืม
รวมพลังทุกภาคส่วนของประเทศไทยทั้งภาครัฐนะครับ ก็มีท่านดีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์มาเป็นประธานเปิดงานเสวนา
ครับ อืม
แล้วก็มีภาคส่วนต่างๆมาร่วมเสวนาเพื่อจะบอกคนไทยบอกประเทศไทยว่าเราจะช่วยกันทำอย่างไรเพื่อให้เมืองไทยของเรานั้นเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนได้
ครับ
และท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับ ท่านทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทย ท่านมิเคล เหมนิธิวินเทอร์และมาดามท่านมาแน่นอนครับ
ไปด้วย ไปด้วย เออ
จะมาช่วยแนะนำคนไทยแล้วก็องค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนว่าเราจะ ร่วมมือกันอย่างไรสร้างสรรค์ประเทศชาติไปสู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนครับ
อืม ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ